เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ
ปิดท้ายช่วงนี้
ไปกันเรื่องของไฮโซไฮซอสักเรื่อง
ใช่ค่ะ แบรนด์เนม
แบรนด์เนมยี่ห้อ Prada
Prada นี่ดังนะ แพงด้วยนะ
ดังมาก ดังมากดังมาก
ใช่ค่ะมีหลายราคานะคะ ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักหลายแสน
ถ้าไม่นับ Hermes นะ
โอ้แอร์เมสนั่นแพงเกิน
Prada Prada นี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้า Prada กระเป๋า Prada รองเท้า Prada เข็มขัด Prada ดังนี้เป็นต้น ถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะก็ถือว่าแพง
รู้สึกเดี๋ยวนี้มีน้ำหอม Prada ด้วยใช่ไหม
มีมีน้ำหอม Prada มีค่ะ
Prada ดังนั้นเป็น
มีทุกอย่างค่ะ
เป็นแบรนด์เนมระดับโลกอะนะ
ค่ะ แบรนด์ดัง
ก็ก็เอาละยั่วน้ำลายไฮโซไฮซอดีกว่า
แหม
เรามีคอลเลคชันใหม่กระเป๋า Prada
เออล่าสุดออกใหม่รับรับ pre-order
ยังไม่ได้วางตลาดนะ
ใช่ค่ะรับ pre-order
กระเป๋า Prada คอลเลคชันเนี้ยยังไม่ได้วางตลาดนะเพียงแค่เปิดขายล่วงหน้าที่เรียกว่า
ค่ะ
pre-order
อืม
เรามีภาพ
ให้ชมกัน
มากระตุ้นต่อมไฮโซสักนิดหนึ่งไปชมภาพ
เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าโซ่
ช้าๆ เห็นไหมเห็นไหม
กระเป๋าสายโซ่นะคะะมีหลากหลายลายนะคะ เป็นกระเป๋าสายโซ่ถือแบบเล็กๆสำหรับสุภาพสตรี
รุ่นเขาเรียกว่า
ที่อ่านยากมาก
Madras Woven Goat Leather Chain Bag
Chain bag เป็นกระเป๋าหนังนะคะ สายโซ่ ถ้าแปลตามตัวนี้ก็คือเป๋าหนังสายโซ่
และจอดป้ายด้วยแหมเร็วจังเร็วจัง
อืม อ่ะ
จอดป้ายจอดป้ายด้วยเอานะ
เอาขออันก่อนหน้าก่อน อันนี้ ข้างในน่าจะบุนะคะ แล้วก็จะมีป้ายนะคะ ใครใช้กระเป๋า Prada จะมีบุไว้ว่ายี่ห้อ Prada
อ่ะภาพต่อไป ภาพต่อไป
อ่ะมีหลายลายด้วยนะ ลายคุ้นๆไหมลายคุ้นๆไหม
มีหลายลาย อ่ะภาพต่อไป
Prada รุ่นนี้
แล้วก็สำคัญที่สุดต้องดูภาพสุดท้ายครับ
อ่ะภาพสุดท้ายมีเปรียบเทียบให้เห็น
ไปดูภาพสุดท้ายเลยฮะ ไปดูภาพสุดท้ายเลยนะเห็นไหมครับข้างล่างในกระเป๋า
เออ <laughs> ข้างบน
Prada คอลเลคชันใหม่
ใบละเป็นแสนนะ ข้างล่างอ่ะ
ใบละเป็นแสนนะฮะกำลัง pre-order นะดูภาพข้างบนสิฮะ
ข้างล่างเป็นแสนนะ พัดค่ะสิบกว่าบาทค่ะ
ถึงเหรอ
ไม่ตอนนี้ประมาณสิบสองบาทแล้วค่ะ
ข้างบนเนี่ยมันเป็นพัดสานประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะใช้กัน
ดูลายพัดสานกับดูลาย Prada คอลเลคชันใหม่เนี่ยใครก๊อปใครวะเนี่ย
คล้ายกันมากอ่ะ แต่เราใช้มานานแล้วนะ บ้านเราใช้พัดนี่มานานแล้วนะ
ใครก๊อปใครเนี่ย
ไม่รู้สิ แต่ข้างบนน่ะสิบกว่าบาทข้างล่างอ่ะแสนค่ะ
มัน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 ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เรามีคำถามว่าแบรนด์เนมแบรนด์ไทยใครก๊อปใคร
แบรนด์โลก แบรนด์ดัง
แบรนด์เนมแบรนด์ไทยใครก๊อปใคร
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
พัดค่ะกับ Prada
ลายพัดสานประเทศไทยไม่กี่บาทกับลายของกระเป๋า
รุ่นรุ่นล่าสุด
Prada คอลเลคชันใหม่ใบละเป็นแสนเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อสิ เดี๋ยวต้องมีออกกระเป๋าสานบ้านเราอ่ะคล้ายๆ Prada
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ถ้าผมเอาไอ้ซิ่นตีนจกนะมาประกบเนี่ยมันก็มีความละไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น
ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกย้อนกลับไปนิดหนึ่งเราจะพบว่าก่อนหน้านี้นั้นนะครับมันฮือฮาไปทั้งโลกเลยจำได้ไหมถุงสายรุ้งโบเบสำเพ็งเนี่ย
กระเป๋าแบบนี้ จำกันได้ไหม ถุงสายรุ้งสำเพ็งเราเนี่ยนะ
ได้รับเกียรติลายของถุงถุงสายรุ้งได้รับเกียรติไปประดับบนกระเป๋ายี่ห้อบาลองซิก้า
ใช่ค่ะใบละเป็นแสนเหมือนกันนะคะแต่ของเขาเป็นหนัง
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ขวามือเนี่ยของคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นถุงสายรุ้งชัดๆเลยขวามือขวามือขวามือ
นางแบบ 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 เห็นไหมคะนางแบบชุดสีดำที่หิ้วกระเป๋าอยู่
ส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็นนางแบบ
ค่ะ
<laughs> ดูนางแบบบนแคทวอล์กเนี่ยเธอสะพายอะไรอยู่
เหมือนถุงสายรุ้งบ้านเราเลย
และดูลายสิครับ
คล้ายกันเหมือนกันเลยแหละ
ใบนั้นก็เป็นแสนนั่นน่ะ
แสนกว่าบาทค่ะ
ใบที่เธอสะพายอยู่นั่นน่ะพอประทับยี่ห้อบาลองซิก้าก็เป็นแสน
ใช่ค่ะแต่เป็นทำด้วยหนัง
แต่ไอ้ขวามือเนี่ยใบละเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ถึงร้อยค่ะมีหลากหลายไซส์ค่ะ
ตกลงแบรนด์เนมแบรนด์ไทยใครก๊อปใคร
อืม
เอากันให้สาแก่ใจย้อนกลับไปดู
อ่ะ กลางปีที่แล้วห้าแปด
กลางปีที่แล้ว
ใช่ค่ะในงาน
ย้อนกลับไปฮะเอาภาพขึ้นเลยฮะ
งานแคทวอล์กนะคะงานบาร์เซโลนาแฟชั่นวีคนะคะ
เอาภาพขึ้นเลยนะฮะ
Spring Summer สองพันสิบหก ที่เขาจัดเดินแฟชั่นโชว์ก็มีคนตั้งข้อสงสัยอ่ะอ่ะเห็นไหม
ดูภาพซ้ายมือนะฮะ
อ่ะซ้ายมือ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เป็นงานเดียวกัน
ซ้ายมือฝั่งนี้นางแบบอันนี้อันนี้นางแบบใช่ค่ะเป็นงานบาร์เซโลนาแฟชั่นวีคนะคะ
เป็นงานเดียวกันใช่ไหม
Spring Summer สองพันสิบหก ค่ะ นี่นี่เดินบนเวทีแคทวอล์กนะคะเห็นไหมดูไหมดูดูดูชุดดูชุดเสื้อไม่เท่าไหร่ดูผ้าเห็นไหมคะเหมือนอะไรคะถุงคุณยายบ้านเราไหม
อ่า อ่า ผ้าถุง
ผ้าถุงคุณยายบ้านเราไหมเหมือนไหม
ก็ผ้าถุงอ่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ผ้าถุง นั่นเขางานแบรนด์ดังนะเขาเป็นยี่ห้อ
เป็นลายผ้าถุงอ่ะ
ยี่ห้อของเลเบอร์กาบารานะคะของแบรนด์ดังของประเทศสเปน
เอาเอาเอามีของแถมด้วยครับโปรดิวเซอร์ผมมีของแถม <laughs> อย่าแถมเยอะอย่าแถมเยอะ
แบรนด์ เขาบอกว่าแบรนด์ดังของสเปนนะคะเหมือนผ้าถุงคุณยายบ้านเราเลย
เออ
ตกลงใครก๊อปใครคะ
ผมผมไม่ทราบ
อ๋อแบรนด์เนมแบรนด์ไทยใครก๊อปใคร อ่ะมาดูของบ้านเราเห็นไหม
เออสุดยอดเลย เอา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 
อืม
เริ่มจาก เริ่มจากลายผ้าถุงประเทศไทยได้รับเกียรติ ถูกหยิบฉวยไปใช้เป็น เป็นลายกระโปรง
ใช่ค่ะ
เลเบอร์กาบาร่า
กาบาร่าใช่ของสเปน
ต่อมาลายของถุงสายรุ้งโบเบ้ของบ้านเราได้รับเกียรติ ถูกหยิบฉวยไปใช้ทำเป็นลายกระเป๋าบาลองซิก้า
ใช่ค่ะแบรนด์ดัง
ล่าสุดลายพัดสารประเทศไทยก็ได้รับเกียรติถูกนำไปใช้เป็นลายบนกระเป๋าพราด้าคอลเลคชันใหม่
ใช่ค่ะต่อไปจะเป็นอะไรคะ
ผมถามจริงๆเธอพราด้าเห็นอย่างนี้แล้วกล้าที่จะเอาออกมาวางตลาดไหมเนี่ย
ก็ต้องถามว่าคนไทยจะมีใครจองรุ่นนี้ไหมคนไทยดีกว่าไฮโซเซเลบคนไทย
ไฮโซไฮซอเซเลบประเทศไทยจะกล้าซื้อลายนี้มาหิ้วมาสะพายไหม
เดี๋ยวเรารอดูในหน้าสังคมดีกว่า นะคะว่าส่องเซเลบคนดังใครจะถือกระเป๋าพราด้ารุ่นนี้
แต่เชื่อเถอะประเดี๋ยว ผมอยากรู้เหมือนกันว่าอ้ำอ่ะ อ้ำพัชราภา
ค่ะ แต่อ้ำไม่ถือถุงถุงบาลองซิก้านะไม่เห็นเลย
เออเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
เอาเอาเอาพอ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 จบจบ
แต่รุ่นอื่นเห็นค่ะ <laughs> อ่ะช่วงนี้ ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ